แล้วเราได้สมาธิเอาไปใช้งานได้เยอะเลย อยู่กับโลกก็ใช้ได้ในทางธรรมก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน หลวงพ่อนะพลาดหลายทีนะ เพราะหลวงพ่อทำสมาธิตั้งแต่เด็กแล้วหลวงพ่อดูถูกสมาธิ เพราะรู้สึกมันไม่พัฒนาพัฒนาไม่ได้ พอมาเจริญปัญญาแล้วเลยทิ้งสมาธิไปเลย ถึงช่วงหนึ่งนะกำลังสมาธิยี่สิบสองปี ใช้เจริญปัญญาได้สองปี และสมาธิหมดไม่รู้ตัว ก็ดูสภาวะเห็นโทสะผุดขึ้นมาดู โทสะมันเคลื่อนเราไม่เห็น มันเคลื่อนไปข้างนอกนะ ออกนอกไปแล้ว จิตตามไปโทสะดับจิตก็อยู่ข้างนอกเรายังคิดว่าจิตตั้งมั่นอยู่นะ ที่จริงจิตหลงออกข้างนอกไปแล้ว แล้วดูไงก็ดูไม่ออก สังเกตอย่างเดียว เอ๊ะทำมาตั้งนานนะไม่ไม่พัฒนาเลยนะ มีแต่ความสุขความสงบทุกวันมีแต่ความสุขความสงบอยู่งั้น อยู่เป็นปีเลยนะ รู้แล้วมันต้องผิด แต่มันผิดตรงไหนดูไม่ออก เราขึ้นไปกราบหลวงตามหาบัวตอนนั้นท่านยังคนไม่เข้าเยอะนะช่วงแรกๆเข้าถึงองค์ท่านไม่ยาก คลานทุบนุบนุบเข้าไปกราบท่าน ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านเอาไว้ก่อนเรายังไม่ว่างนั่งรอก่อนท่านก็จัดการธุระท่าน เสร็จแล้วท่านหันมาถามว่าไง บอกพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตแต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลย ท่านตอบทันทีเลยนะ มองหน้าเราปั๊บท่านตอบเลย ที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว ต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองตัวนี้สำคัญนะอะไรๆสู้บริกรรมไม่ได้หรอก หลวงพ่อก็ลงกราบท่าน จับประเด็นได้แล้ว ท่านให้บริกรรม แล้วก็มานั่งข้างๆท่านอ่ะถอยออกมานิดหนึ่งนั่งพิงลุกลง ท่านนั่งฉันข้าวไป แล้วก็มาพุทโธพุทโธท่านบอกให้บริกรรมพุทโธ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 ไม่ถูกจริตอ่ะบริกรรมแล้วรำคาญ เลยนึกขึ้นได้ท่านให้บริกรรมแสดงว่าสมาธิเราไม่พอ สมถะเราไม่พอ หลวงพ่อก็เลยใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นแหละ นับไปได้ยี่สิบแปดทีจิตรวมแล้ว พอจิตถอยออกมานะอยากเขกหัวตัวเองเลย จิตเราออกนอกอยู่ตั้งเป็นปีเลยเราไม่เห็นอ่ะ นั่นเพราะอะไร เราทิ้งสมาธิทิ้งสมถะ อีกทีหนึ่งนะเห็นสภาวะที่จิตมันไหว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 ทั้งวันทั้งคืนทั้งกลางคืนเขาเห็นกลางวันเขาเห็น เห็นแล้วทุกข์แสนสาหัสนะ ถามหลวงพ่อพุธถามหลวงตามหาบัวเนี่ย แก้ไม่ได้ท่านบอกว่าภาวนาพอถึงขั้นละเอียดแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ เรารู้เป็นอย่างนี้แต่แม้มันทุกข์เราก็ทนไม่ไหวแล้ว วันนั้นจะไปทำงานนะยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็เหนื่อยเต็มทีแล้ว ทำสมถะสักหน่อยเราไม่ได้ทำมานานนะหายใจเข้าพุทออกโธเนี่ยนะ จิตรวมนะ จิตรวมอยู่ข้างถนนนั่นแหละอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะ ร่างกายหายไปโลกนี้หายไปเหลือแต่จิตดวงเดียวอยู่ พอจิตมันถอยออกมาถอนออกมาจากสมาธินะ เห็นด้วยความไหวๆนี่นะ แต่มาเห็นด้วยจิตที่รู้ตื่นเบิกบาน มันไม่ใช่รู้ด้วยจิตที่ตะลุมบอล เนี่ย ถ้าเราไม่มีสมาธินะ การเดินปัญญาจะทำไม่ได้จริงหรอก จะพลาด งั้นที่สอนพวกเราทำสมาธิทำสมถะวันนี้ เอาไปทำนะ ไปดูตัวเองใช้กรรมฐานอะไรแล้วเหมาะ ที่หลวงพ่อพูดถึงประโยชน์ของสมาธิในทางโลกนะ อันนั้นนะเป็นขนมเป็นลูกกวาดหลอกเด็กให้ภาวนา บอกเลยก็ได้ งานหลักจริงๆเราทำสมาธิเพื่อให้มีกำลังจะไปเดินปัญญาต่อไปนะเพื่อความพ้นทุกข์ ส่วนไอ้ผลพลอยได้นะของเล่นหรือผลพลอยได้ทั้งหลายมันมาเองไม่ต้องหวังหรอก ถึงเวลามันมาเอง อย่างเวลาเราไปอยู่ในที่แคบนะไม่มีอากาศจะหายใจนะ ที่ยังอยู่ในรถทัวร์ที่มันเสียรถทัวร์โบราณนะ หน้าต่างก็เปิดไม่ได้ครับคนเต็มรถเลยแน่น แล้วแอร์มันเสียเลยนั่งอย่างนี้ตั้งหลายชั่วโมงอะ ถ้าเราทำสมาธิได้เราจะใช้กสิณช่องว่าง กำหนดกระจกรถเนี่ยเหมือนไม่มีกระจกอ่ะ มันจะรู้สึกนะเหมือนมีลมโชยพลิ้วพลิ้วมาทั้งวันเลยทั้งคืนเลย ตื่นเช้าลงจากรถไหมสดชื่นจัง คนอื่นก็จะเป็นจะตาย นี่เรื่องของสมาธิ เอาไปจำเป็นเอาไปใช้ทางโลกได้เยอะแยะเลยนะ งั้นไปฝึกเถอะมีแต่ข้อดี แต่ต้องมีสติกำกับถ้าไม่มีสติกำกับนะเพี้ยนง่ายนะเห็นโน้นเห็นนี่แล้วเชื่อว่าจริง แยกไม่ออกว่าไหนจริงอันไหนจิตหลอน งั้นทางที่ปลอดภัยที่สุดคือทำสมาธิไปเนี่ยมุ่งไปที่ความสงบ ให้จิตมันสงบให้จิตได้พักผ่อน ส่วนนิมิตเมื่อไรนะถ้ารู้แล้วโยนทิ้งเลยใจกล้าๆอย่าไปหวง ของพวกนั้นอันตราย ส่วนใหญ่ ตราบใดที่เรายังมีกิเลสเนี่ยนิมิตเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นนิมิตปลอม อย่าไปเชื่อมัน รู้อดีตรู้อนาคตรู้จิตคนอื่นเห็นผีเห็น คนที่ตายแล้วไปอยู่ที่โน้นอะไรนะ รู้อะไรพวกนี้โยนทิ้งให้หมดเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นของปลอมเพราะจิตเรายังมีกิเลสเยอะ งั้นทำสมาธินะฉุกเฉินขึ้นมาก็ใช้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันจะมีกำลังให้เรา เวลาเราทำวิปัสสนาแล้วเหนื่อยๆนะต้องกลับมาทำสมาธิถ้าไม่มีสมาธิเลยเนี่ยนะ มันจะทำวิปัสสนาต่อไปไม่ได้นะ วันนี้เลยเทศให้ฟังเท่านี้นะเอาใจตลาดหน่อยว่าหลวงพ่อเทศยากทุกวันเลยโอ้ เราก็ว่าง่ายแล้วนะ ก็มันขี้เกียจภาวนามก็ยากอยู่นั่นแหละ ถ้าขยันภาวนาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ง่ายแล้ว ดูพระอาจารย์เป็นตัวอย่างสิ อยู่กับหลวงพ่อแป๊บเดียวเองนะยี่สิบกว่าปีภาวนาขนาดนี้เก่ง พวกเราบางคนนะ นี่นี่อยู่นี่แหละ เรียนมาก่อนพระอาจารย์อีก <laughs> ไม่ต้องไปดูเขา หลวงพ่อแค่ยกตัวอย่าง ไปดูเขาเดี๋ยวเขาเขิน